สวัสดีค่ะ อันนี้เนี่ยจากคลินิกกายภาพบำบัดกรวรรณนะคะ ที่อุบลราชธานีค่ะ อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่มาเริ่มไลฟ์ไลฟ์สดนะคะ แล้วก็เนี่ยดอกไม้ <laughs> หนูเอาดอกไม้ออกสิ อ่ะก็ถือว่ามาซ้อมกันนะคะ เอ่อ เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก เป็นนักกายภาพบำบัดที่เปิดคลินิกอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานี ทีนี้เนี่ยก็ไม่เคยก่อนหน้านี้ก็ไม่ค่อยจะได้ให้ความรู้กับ ประชาชนทั่วๆไป นะคะ ก็เลยตอนนี้อยากจะมาให้ความรู้ กับคนทั่วไปว่า คนที่ปวดเข่า คือจริงๆแล้วความเป็นไปเป็นมาคือคนไข้ที่ปวดเข่าแล้วมาที่คลินิกเนี่ยจะพบว่ามีหลายรายมาก ที่เขาไม่รู้มาก่อนเลยว่าอ๋อกายภาพบำบัดเราเนี่ยสามารถที่จะรักษาอาการพวกปวดเข่าเนี่ยได้ด้วยเหรอ คิดว่ากายภาพเนี่ยไปแค่ฝึกเดินฟื้นฟูแข้งขาหักหรือว่าเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตอ่า แล้วทีนี้เวลาเขามาเนี่ยเขาตื่นเต้นมากเลยแล้วเขาแปลกใจมากเลยอุ้ยมีเครื่องมืออันโน้นด้วยเครื่องมืออันนี้ด้วยอ่าแล้วพอมาทำเสร็จเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอ่าอาการดีขึ้นนะดังนั้นมันก็เลยเป็นบทเรียนว่า เราควรจะช่วยกันนะจริงๆแล้วก็มีนักกายภาพบำบัดหรือแม้กระทั่งคุณหมอแพทย์ทั้งหลายเนี่ยเขาก็ให้ความรู้อยู่เหมือนกันแต่ว่ามันก็อาจจะยังไม่ทั่วถึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยช่วงนี้เรามาช่วยในด้านของการกีฬาก็คือทีมฟุตบอลเราช่วยรักษาพวกทีมฟุตบอล มันก็ยิ่งเห็น ปัญหามากขึ้นหรือโอกาสที่เราจะให้ความรู้กับคนทั่วๆไปให้รู้จักกับกายภาพบำบัดได้มากขึ้นนะคะ อ่า อันดับแรกเราควรจะมารู้ก่อนว่า อาการปวดเข่าอาการปวดเข่าเนี่ยมันเป็นเป็นยังไงบ้างสาเหตุที่เกิดมีอะไรบ้างแล้วก็ มีส่วนไหนที่มันสามารถทำให้ปวดเข่าได้บางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ใช่เป็นที่เข่าโดยตรงนะคะ <laughs> ผู้จัดการเนี่ยผู้จัดการส่งซิกด้วยนะคะว่าโอเคจะให้ทำอะไรเออก็เป็นครั้งแรกของคุณหมอเนาะอืม <laughs> เออไลฟ์อันนี้เนี่ยคือจบแล้วก็จบไปเลยใช่ไหม อ๋อไม่มีบันทึกไว้เป็นคลิปใช่ไหมคะ โอเค อ่ะโอเคทีนี้เนี่ยเราควรจะมาเรียนรู้เรื่องของอ่า อนาโตมีหรือองค์ประกอบของข้อเข่าว่ามันประกอบด้วยส่วนไหนบ้างเดี๋ยวเรามาตามดูกันนะคะเดี๋ยวซูมเข้ามาดูหน่อยนึงก่อนที่จะดูว่าโอเคเราจะรักษายังไงเราต้องรู้ก่อนว่า เป็นยังไงบ้างโอเค ค่ะ อ่าเนาะ ข้อเข่าเนี่ยมันจะประกอบไปด้วย กระดูกใหญ่ๆเลยเนี่ยนะคะทั้งหมดก็สี่ชิ้นตามภาพเลยมองเห็นไหมคะ ก็จะมีกระดูก femur นะคะเป็นต้นขาส่วนบนส่วนต้นขาเลยแล้วก็ tibia เป็นส่วนปลายขานะคะหน้าแข้งเรานั่นเอง แล้วก็มันจะมีกระดูกชิ้นเล็กๆที่อยู่ข้างๆกระดูกใหญ่นะคะก็คือ fibula ค่ะ แล้วก็อันสุดท้ายก็คือ กระดูกอืม patella เขาเรียกอะไรนะ ลูกสะบ้า นะคะลูกสะบ้านะคะมันจะคลุมอยู่บนบนนี้ซึ่งมันจะทำหน้าที่เสมือนรอกที่คอยให้กล้ามเนื้อหน้าขานี่เขาทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ นอกจากตัวกระดูกตัวนี้มาประกอบกันแล้วเขายังมีเอ็นยึดข้อเข่าที่อยู่ข้างในอีกนะ อ่าก็จะมีเอ็นอ่า patellar tendon จะอยู่ที่ อ่าส่วนนี้มันก็คือตัวนี้นะคะก็คือมันยึดกระดูก กระดูก สะบ้า <laughs> นึกภาษาไทยออกต้องขอโทษด้วย อ่ากระดูกยึดกระดูกสะบ้าไว้กับกระดูกหน้าแข้งนะคะแล้วก็จะมีส่วนของเอ็นตัวนี้เอ็นก็คือเอ็นของกล้ามเนื้อหน้าขามันมาเกาะอยู่ลูกสะบ้าอีกทีนึงนะคะอ่าในข้อเข่านี้ยังมีเอ็น ตัวนี้จะฮิตกันมากแล้วจะมีการบาดเจ็บเยอะในกลุ่มนักกีฬาโดยเฉพาะนักกีฬาที่ได้รับการกระแทกอย่างเช่นพวกนักฟุตบอลทั้งหลายนะคะ ก็คือเอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลัง นอกจากเอ็นไขว้หน้าและเอ็นไขว้หลังแล้วเนี่ยยังมี เมนิสคัสเขาเรียกว่า หมอนรองกระดูกข้อเข่านะคะมันอยู่ในมันเป็นกระดูกอ่อน อ่า ทีนี้ในตัวข้อเข่าเองถ้าเรารู้เราจะเข้าใจแล้วจะดูแลตัวเองได้ง่ายแล้วเข้าใจว่าไอ้พวกข้อเสื่อมข้ออักเสบนี่หมายถึงอะไรนะคะ ในผิวข้อที่กระดูกมันมาต่อกันสองชิ้นก็จะมีกระดูกอ่อนนะคะเป็นมันๆผิวเขาจะมันตอนที่ยังไม่เสื่อมผิวเขาจะมันขยับได้ง่าย ต้องขอโทษด้วยนะคะพอดีว่ามีสายเข้าโอเคเรามาต่อกันนะคะ ดังนั้นเวลาเคลื่อนไหวนี่เขาจะเคลื่อนไหวเวลางอเวลาเหยียดลื่น ดังนั้น เวลาที่ ถ้าเป็นเด็กๆเนี่ยงอเข่าเหยียดเข่าก็จะไม่มีปัญหาในการเคลื่อนไหวแต่ถ้าอายุมากขึ้นแล้วผิวข้ออาจจะสึกหรือมีการใช้งานที่หนักเกินไปนะคะ อย่างเช่นพวกนักกีฬาที่ต้องกระโดดทั้งหลายไม่ว่าจะเป็นบาสเกตบอลวอลเลย์บอลอะไรประมาณนั้นพวกนี้เนี่ยจะมีแรงกระแทก จะมีแรงกระแทกเข้ามาอัดที่ข้อซึ่งถ้าใช้งานหนักเกินไปหรือน้ำหนักเยอะพวกนี้เนี่ยผิวข้อเขาจะสึกกร่อนได้ง่ายนะคะ อ่าทีนี้นอกจากตัวข้อแล้วเนี่ยองค์ประกอบที่สำคัญมากและมีการบาดเจ็บได้บ่อยก็คือตัวกล้ามเนื้อที่อยู่รอบๆข้อเข่านะคะ อ่า กล้ามเนื้อจะมีทั้ง ด้านหน้า นะคะ ด้านหน้า เป็นก้อนๆนี้จะเป็นกล้ามเนื้อเหยียดข้อเข่านะคะ ซึ่งเขาจะเกาะมาที่ตัว อ่า อีกแล้ว สะบ้า อ่า เกาะมาที่เอ็นสะบ้าปุ๊บ แล้วก็อีกบางส่วนก็จะเกาะมาด้านข้าง ข้างนอกและข้างในนะคะ ดังนั้นเวลาที่คนบอกว่าปวดเข่าเราต้องวิเคราะห์ให้ออกว่ามันมาจากส่วนไหน แล้วยังมีอากระดูกหน้าแข้ง เอ้ยไม่ใช่ กล้ามเนื้อปลายขานะคะที่อยู่บริเวณหน้าแข้งเราเนี่ย อ่า แถวนี้นะ มันยังมาเกาะ ครอบตัวด้านข้างข้อเข่าด้วยเช่นกัน ดังนั้นเนี่ย เวลาที่คนไข้เข้ามานะ บอกว่าปวดเข่าเราต้องดูให้ออกนะว่ามันจากสาเหตุตรงไหน แล้วยังมีด้านหลังอีกนะคะ ด้านหลัง ด้านหลังกล้ามเนื้อ อ่า งอเข่า เวลางอเข่าจะเป็นกล้ามเนื้อด้านหลังต้นขาเขาทำงานนะคะ ร่วมกับกล้ามเนื้อ อ่า ปลายขาส่วนล่างเนี่ยทำงานร่วมกันบางส่วนด้วยนะคะ แล้วใต้ข้อพับเข่ายังมีหลอดเลือดเส้นประสาททั้งเลือดดำเลือดแดงอีก แล้วก็มีถุงน้ำที่จะมารองรับข้อเข่าอีก ซึ่ง อ่า อ่ะ อันนี้คร่าวๆนะคะ คร่าวๆก่อนให้รู้ว่ามันมีองค์ประกอบมากมายนะ แล้วบางคนเนี่ยเวลาปวดเข่าเนี่ยไม่ใช่ว่าจะเป็นจากหัวเข่าอย่างเดียวนะคะ บางคนเนี่ยมีปัญหาที่ ที่กระดูกสันหลัง ช่วงบั้นเอวอย่างเช่นหมอนรองกระดูกทับเส้น มันยังสามารถที่จะปวดร้าวมาที่ อ่า ที่เข่า ที่ขาแล้วก็ที่เข่าได้ด้วย ดังนั้น จะพบว่ามีคนไข้จำนวนหนึ่งนะคะ เราก็ไม่ได้ว่าวิชาชีพไหนนะ คือวิชาชีพแต่วิชาชีพก็ดีทั้งนั้น บางคนอาจจะไปนวดกันเอง ปวดตรงไหนก็ไปนวดตรงนั้น บอกปวดเข่าก็นวดเข่านวดอยู่นั่นแหละ นวดจนช้ำ นวดจนบวม บางคนเนี่ยบวมมากกว่าเดิมก็มี แล้วก็ไม่หายแถมยังหนักมากกว่าเดิมอีก ดังนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ หนึ่งละ การตรวจร่างกาย การตรวจร่างกายต้องวิเคราะห์ให้ออกว่าคุณปวด คุณปวดตรงเข่าเนี่ย ไม่ว่าจะปวดเวลาเดินพื้นราบ หรือเดินขึ้นลงบันได บางคนเนี่ยปวดเฉพาะตอนขึ้น บางคนปวดเฉพาะตอนลง มันจะมีเหตุผลของมันอยู่ว่าทำไมปวดตอนขึ้น แต่ไม่ปวดตอนลง หรือปวดตอนลง แต่ไม่ปวดตอนขึ้น เป็นต้นนะคะ ดังนั้นเนี่ยการตรวจร่างกายเพื่อวิเคราะห์หาสาเหตุที่แท้จริง ในการปวดเข่าเนี่ยมันเป็นเรื่องที่สำคัญอันดับแรกเลยที่เราจะต้องวิเคราะห์ให้ได้นะคะ พอเราตรวจร่างกายเห็นว่าพบว่ามาจากสาเหตุอะไรได้บ้าง ส่วนใหญ่จะจะเกิดจากหลายๆสาเหตุร่วมกันนะคะ เราจะต้องมีการวางแผนการรักษา ที่ ที่ที่ถูกจุด ครบทุกจุด แล้วก็ใช้เทคนิควิธีการที่ดีมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นการนวดการจัดข้อ การใช้เครื่องมือทางกายภาพบำบัด ไม่ว่าจะเป็น shock wave ไม่ว่าจะเป็นเครื่องนวดอัลตราซาวด์หรือเครื่องกระตุ้นไฟฟ้าหรือเลเซอร์ก็แล้วแต่นะคะ ดังนั้นเนี่ย การตรวจร่างกายก็จะเป็นสิ่งที่สำคัญและประวัติก็จะสำคัญมาก พอเราให้การรักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย อันดับต่อไปคือคนไข้เอง ตัวคนไข้เองจะต้องเข้าใจนะคะว่า สาเหตุของอาการปวดของคุณครั้งนี้เนี่ย มันเป็นเพราะอะไร แล้วอยู่ในระดับไหน รุนแรงระดับไหน และประเมินระยะเวลาคุณนักกายภาพบำบัดหรือหมอกายภาพนี่นะคะ ขอเรียกง่ายๆว่าหมอกายภาพ เขาจะวางแผนให้คุณแล้วก็แล้วก็เรียกว่าอะไรนะ prognosis คาดการว่าคุณควรจะมากายภาพเนี่ยทั้งหมดกี่ครั้ง นะคะ โดยประมาณนะไม่ใช่ว่ามันเป๊ะๆเลยมันอาจจะมีบวกลบบ้าง หรือมีโอกาสกี่เปอร์เซ็นต์ที่คุณจะหายหรือดีขึ้น ดังนั้นเนี่ยมันควรจะกำหนดได้ว่า เอ๊ะคุณควรจะมากายภาพนี่กี่ครั้งเนาะ แล้วคุณจะรู้ผล คำว่ารู้ผลคือต้องเริ่มรู้สึกว่าดีขึ้น อาจจะเป็นบางคนนี่เร็วมาก อายุยังน้อย ก็ดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเลย บางคนอาจจะสามครั้ง บางคนอาจจะห้าครั้ง บางคนเนี่ยเรานัดเอาไว้ห้าครั้ง แต่สามครั้งก็อาจจะหายแล้วก็ได้ อย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันไม่แน่ไม่นอน แต่อย่าลืมว่าถ้าหายปวดแล้วไม่ใช่การหายนะคะ หายปวดแล้วคุณต้องสามารถที่จะกลับไปทำงานหรือทำกิจวัตรประจำวันได้ตามปกติหรือใกล้เคียงปกติมากที่สุด ไม่ใช่ว่าหายแบบงอเข่าไม่ได้ เออเดินเดินมันไม่ปวดละ แต่ให้งอเข่างอไม่ได้หรืองอเข้าไปได้ไม่สุด หรือบางคน อ่าเคยนั่งพับเพียบได้ นั่งขัดสมาธิได้ แต่หลังจากที่เจ็บแล้ว แล้วก็ไปรักษาด้วยวิธีใดก็แล้วแต่ ไม่ระบุนะคะว่าวิธีไหน แล้วคุณหายปวด คุณเดินได้ไม่ปวด แต่คุณอย่าลืมว่าคุณควรจะทำกิจกรรม ที่ที่เหมาะสมกับวัยของคุณได้ อย่างเช่นอายุแค่ยี่สิบแล้วคุณนั่ง นั่งพับเพียบไม่ได้ นั่งพับเข่าไม่ได้ นั่งยองๆไม่ได้ อันนั้นไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องนะคะ ดังนั้นเนี่ยหลังจากรักษาอาการเจ็บอาการอักเสบได้แล้ว จะต้องเพิ่มมุมการเคลื่อนไหวให้มันได้ด้วย และที่สำคัญคือ ฟื้นฟู นะคะ ฟื้นฟูให้คุณกลับไปใช้ชีวิตได้ตามปกติ หรือบางคนอาจจะดีกว่าปกติด้วยซ้ำ ถ้าทำได้ถูกวิธีนะคะ ดังนั้นโปรแกรมการเอ็กซ์ไซส์พวกนี้นักกายภาพจะเป็นคนวิเคราะห์ให้ว่า อ่า เอ็นกล้ามเนื้อตัวไหนที่มันตึง หรือเอ็นกล้ามเนื้อหรือหรือกล้ามเนื้อมัดไหนที่เขาไม่แข็งแรง ทำให้คุมข้อเข่าได้ไม่ดี เพราะฉะนั้นถ้ากล้ามเนื้อไม่แข็งแรง เวลาที่น้ำหนักตัวเรามันตกลงไปเนี่ยมันจะไปอัดที่ข้อเข่า เยอะนะคะแต่ถ้ากล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าเราแข็งแรงเขาจะสามารถพยุงพยุงข้อ เอาไว้เวลาเรากระโดด กระโดดแล้ว landing ลงมาที่พื้นอย่างนี้ถ้ากล้ามเนื้อเราแข็งแรงเนี่ยน้ำหนักตัวเรามันจะไม่ไปอัดที่ข้อเยอะนะคะแต่ถ้ากล้ามเนื้อไม่แข็งแรงเนี่ยลงมาร้อยกระโดดลงมาร้อยน้ำหนักร้อยคูณกับแรงดึงดูดโลกไปอัดที่เข่าได้โดยตรงนะคะอย่างนี้เป็นต้น ซึ่งมันทำให้ข้อเข่าเราเนี่ยมันเสื่อมได้ง่ายเอ๊ะแล้ววันนี้เนี่ยเราจะคุยกันไปถึงไหน <laughs> เพราะว่า พอดีเป็นการคุยครั้งแรกก็เลยเซตเวลาไว้ที่แค่ครึ่งชั่วโมงนะคะแค่ครึ่งชั่วโมงก็ออเดิร์ฟกันก็ไม่รู้ว่าจะถึงไหนเพราะถ้ามันไม่ถึงไหนจริงๆเนี่ย ก็ จะลงไว้ในคลิปนะคะก็ติดตามในคลิปของของดิฉันได้นะคะว่าเออการรักษาเรามีอะไรบ้างอย่างเคส เคสก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็เจ็บมาเป็นปีนะก็ลงก็ลงไปแล้วแหละอยู่ใน TikTok นี่แหละ อ่าเขาเจ็บมาตั้งเป็นปีนะฉีดยาเข้าข้อ สองครั้งแล้วก็หายไปแล้วนะแต่พอเขาเจ็บมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเจ็บมาก เจ็บจนมีปัญหาเรื่องการนอนรบกวนการนอนไปเลยทีนี้จริงๆแล้วเขาไม่ได้ตั้งใจมาทำกายภาพที่นี่นะคะ เขาพาสามีมาเป็นญาติค่ะเป็นญาติ อ่าสามีเอ็นร้อยหวายอักเสบพอมาเห็นวิธีการรักษาทางกายภาพบำบัดเออเริ่มรู้จักเริ่มเข้าใจว่ามันคืออะไรก็เลยขอทำด้วยนะคะก็ทำให้เขาแล้วเนี่ยก็ดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรกเนาะจริงๆแล้วเนี่ยอาการปวดที่เข่าเนี่ย คุณหมอหรือไปตรวจไปเอ็กซเรย์มาบอกว่าเข่าเสื่อมเข่าเสื่อมกระดูกมันไม่เรียบแล้วข้อมันแคบเข้านะจากที่มันกว้างๆห่างๆกันอย่างเงี้ยมันก็เข้ามาชิดกันมากขึ้นอันนั้นคือภาวะที่เข่าเสื่อมเพราะว่าตัว ตัวผิวข้อเนี่ยเขาเสื่อมแล้วเขาทรุดลงไปนะคะน้ำไขข้อก็ลดลง อ่า เอ่อตรงนี้เนี่ยบางคนไม่ใช่สาเหตุที่ทำให้ปวดนะคะ เรามาดูจริงๆแล้วเช็คจริงๆแล้วเนี่ยปรากฏว่า กล้ามเนื้อรอบๆข้อเข่าไม่ว่าจะเป็นต้นขาหรือมาตรงน่องตรงหน้าแข้งกล้ามเนื้อเหล่านี้เขาตึงมากตึงไปจนถึงเอ็นร้อยหวายบางคนตึงมาตั้งแต่สะโพกก้นตั้งแต่หลังเลย แล้วมาเช็คดูเนี่ยมีผังผืดรอบๆข้อเข่าไม่ว่าด้านหน้าด้านหลังด้านข้างนะคะ อ่าอย่างนี้เป็นต้น ถ้าเราเคลียร์พวกนี้ให้เสร็จปรากฏว่าข้อเข่าเออเอ็นกล้ามเนื้อเนี่ยมันคลายตัวออกข้อเข่ามันก็ไม่บีบอัดกันมากขึ้นแล้วเรามาจัดข้อให้ทางกายภาพบำบัดเราจะมีการจัดข้อนะคะจัดข้อให้มีการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นคำว่าข้อของที่นี่ก็คือพูดถึงไปพูดไปตั้งแต่ตอนแรกแล้วนะคือข้อนี้ค่ะระหว่างกระดูกต้นขาและกระดูกหน้าแข้งนะคะต่อกันอันนี้เป็นข้อนึง แล้วยังมีข้อกระดูกลูกสะบ้าอ่ามีภาพตอนนี้เห็นลูกสะบ้าไหม มองเห็นไหมคะ อืม ตัวนี้จะเป็นลูกสะบ้านะคะ เขาเขาจะลอยอยู่เหนือเหนือหัวเข่า มันจะเลื่อนไปเลื่อนมาได้ ถ้าเรามือไปจับนะคะ มันจะโยกโยกได้ บางครั้งเอ็นตัวนี้มันยึด อันนี้ก็คืออีกข้อหนึ่งนะคะ แล้วยังมีข้อนี้อีก ข้อเล็กๆน้อยๆพวกนี้ เนาะ อ่า มันมีหลายข้อนะ ถ้าเรามาเคลียร์ข้อพวกนี้เราสามารถที่จะ อ่า จัดข้อให้มันมีการเคลื่อนไหวได้ดีขึ้น แล้วเวลาที่เราจัดข้อเนี่ย เราสามารถที่จะเพิ่มระบบ น้ำไขข้อ กระตุ้นน้ำไขข้อ กระตุ้นน้ำไขข้อให้เขาหลั่งออกมา มาเคลือบ หรือบางทีมันมีอยู่แล้ว แต่ว่าพอเราไม่ขยับปุ๊บ ปรากฏว่าน้ำไขข้อเนี่ย มันไปคั่งอยู่จุดเดียว อยู่แอ่งเดียวนะคะ แต่ถ้าเรามีการเคลื่อนไหว มีการขยับข้อ ซึ่งนักกายภาพบำบัดเขาจะเชี่ยวชาญในการจัดข้อเนี่ย มันจะไปช่วยเกลี่ยน้ำไขข้อนะคะ เกลี่ยน้ำไขข้อ ให้มันเคลือบผิวข้อแล้วมันจะขยับได้นะได้ง่ายขึ้นนะคะ อ่า แล้วบางคนเนี่ยไปฉีดน้ำไขข้อมาเป็นไงคะ ดีไหม โอ้ดีมากเลย ไปฉีดทุกหกเดือนใช่ไหม เท่าที่รู้เนาะ พอฉีดเข้าไปเสร็จมันไม่ใช่ของธรรมชาติเรา พอเราไปใช้งานแล้วเราไม่มีการไปแก้ไขสาเหตุอื่นๆที่มันเป็นปัจจัยเนาะ อย่างเช่นพวกเส้นยึดเส้นตึงทั้งหลาย เดี๋ยวมันก็ไปบีบน้ำไขข้อ น้ำไขข้อเป็นน้ำ น้ำก็จะซึมออกมาตามผิวตามเซลล์ตามอะไรแล้วก็แห้งไป ดังนั้นก็ต้องมีการไปฉีดซ้ำ จริงๆแล้วไม่ไม่ไม่มีการรักษาอะไรที่มันดีที่สุดนะคะ ขอบอก ไม่ว่าจะเป็นยากินยาฉีดกายภาพฝังเข็ม เอ่อ นวดไทย ทุกสิ่งทุกทุกทางเลือกในการรักษาเขามีดีในตัวของเขาเอง แต่ว่าต้องดูว่ามันเหมาะกับเราณขณะขณะนั้นไหมนะคะ เพราะจะมีคนไข้ชอบถามว่าไปฝังเข็มดีไหม อ่า ไปนวดดีไหม ไปนวดได้ไหม จริงๆแล้วมันได้หมด แต่โดยพื้นฐานแล้วต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานของความปลอดภัยนะคะ อย่าลืมข้อนี้เนาะ เพราะบางเห็นมาเยอะแล้วว่าปวดตรงไหน ไปกดไปนวดบางคนเหยียบเลย ก็เจออยู่เรื่อยๆมาเป็นระยะระยะนะคะ คือใช้มือนวดธรรมดาไม่ถึงค่ะ ไม่ถึง บางทีทำกันเองนะในครอบครัว ก็เลยอ่ะขึ้นเหยียบเลยอะไรอย่างเงี้ย มันจะไปถึงได้ยังไงคะ เพราะว่าสาเหตุที่ทำให้ปวดจริงๆแล้ว มันไม่ได้อยู่ตรงเข่า มันอาจจะอยู่ที่สะโพกก้นเขาเรียกว่าอะไรนะ กล้ามเนื้อหนีบเส้นประสาท piriformis syndrome หรือ เป็นกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อด้านข้าง ต้นขา อ่า พวกที่เป็นนักวิ่งทั้งหลาย อันนี้จะรู้ดีนะคะ กล้ามเนื้ออะไรอีก อ่า ด้านในต้นขานี่มักจะไม่ค่อยแข็งแรง กลุ่มกล้ามเนื้อหุบขา อะไรอย่างนี้เป็นต้น แล้วคุณจะไปแบบว่าไปนวดกดแรงๆที่เข่าแล้วมันจะหายได้ยังไงใช่ไหม ดังนั้นอย่างที่เน้นไปตั้งแต่ครั้งแรกแล้ว ตั้งแต่ช่วงแรกแล้วว่า คุณต้องวิเคราะห์สาเหตุให้มันชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไร แต่ถ้าเจอในพวกนักกีฬาฟุตบอลเนี่ยนะคะ พอดีตอนนี้ดูแลนักกีฬาฟุตบอลอยู่เนี่ย ตัวที่มักจะมีปัญหาก็คือเอ็นไขว้หน้านะคะ เป็นหลักเลย และอีกตัวหนึ่งก็คือหมอนรองกระดูกข้อเข่าเนาะ หมอนรองที่เป็นกระดูกอ่อนนะคะ กระดูกรูปรูปเกือกม้ามันอยู่ตรงนี้ค่ะ อ่า เวลาที่เขาเตะฟุตบอลแล้วมีการอัดกันอะไรพวกนี้เนี่ยมันมักจะมีปัญหาตรงจุดนี้ แล้วมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ลืมพูดถึง เอ็นยึดข้อด้านข้าง จะมีด้านในกับด้านนอกนะคะ จะมีด้านในกับด้านนอกนะคะ อืม มีอยู่สองอัน ถ้าเข่าเราโดนกระแทกเข้าด้านข้างปุ๊บ เข้าด้านข้างนะคะ ด้านข้าง ดังนั้นเนี่ย มันจะทำให้เอ็นอีกด้านหนึ่งเนี่ย มันฉีกได้ แต่พวกนี้เนี่ย ถ้ามันแค่ฉีกเฉยๆไม่ถึงกับขาด มาทำกายภาพก็จะได้ผลเร็วมาก แล้วตัวหนึ่งเครื่องมือตัวหนึ่งที่ได้ผลดีมากก็คือเลเซอร์นะคะ ตัวนี้เนี่ยไม่ใช่ว่ามันแค่แก้ปวดแก้อักเสบเฉยๆ มันยังสามารถที่จะไป กระตุ้นเซลล์ให้มีการงอกขึ้นมา มีฟื้นตัวขึ้นมาได้เร็วยิ่งขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้เนี่ยเครื่องมือทางกายภาพมีเยอะ แล้วจะมีบางที่ที่แบบ ไม่รู้อะนะ เหมือนกับว่าเคยได้ยิน เออ โทรไปถามเองแหละ คือเปิดเป็นกายภาพบำบัดนะคะ เป็นคลินิกกายภาพบำบัด แต่ว่าไม่ได้มีนักกายภาพบำบัดอยู่ประจำตลอดที่คุณเปิดทำการมันก็มีเหมือนกัน ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาใช้เครื่องให้ อ่า วันนี้มา พี เอ็ม เอส ใช่ไหม ก็จัดอบให้เลยอะไรประมาณนั้น อันนั้นเนี่ย ก็ ก็ต้องเช็คดูดีๆนะคะ เพราะว่าตามคลินิกที่ถูกกฎหมาย จะต้องมีใบอนุญาต มี อ่า หลักฐานว่ามีนักกายภาพบำบัดชื่ออะไร ใบประกอบวิชาชีพเท่าไหร่ ที่ประจำการอยู่เวลาเท่าไหร่ด้วยนะคะ อ่า ดูให้ ให้ดีๆด้วย หายไม่หายเนี่ยขอไว้ เอาไว้ภายหลัง แต่ว่ายังไงก็ขอให้ปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ อ่ะ ตอนนี้เนี่ยมีท่านผู้ชมไหมคะ <laughs> เออ เป็นการ เป็นการ เอ่อ ไลฟ์ครั้งแรกก็ต้องขอบคุณ อ่า ท่านที่เข้ามาร่วม ฟังติดตามในครั้งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นการฝึกกันละกัน แต่ว่าเดี๋ยวก็จะมีความรู้ด้านโน้นนี้นั้นอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาแชร์ให้กับเพื่อนๆ อ่า ประชาชนทั่วไปได้เรียนรู้ไปด้วยกัน จะได้เข้าใจในการดูแลตัวเองนะคะ อ่า ช่วงนี้ก็เพราะว่าคนไข้แหละที่ไม่รู้จักกายภาพผลักดันให้คุณหมอกายภาพกรวรรณเนี่ยนะ จะต้องออกมาไลฟ์แบบนี้ ไม่งั้นก็คงจะอึดอัด ขอใช้ความรู้ประสบการณ์ที่มีอยู่เนี่ย ให้เป็นประโยชน์กับ หลายๆท่านนะคะ ให้เป็นทางเลือกหนึ่งในการที่จะดูแลรักษานะ เข่าไม่ใช่เรื่องยาก เนาะ คนที่นั่งพับเพียบไม่ได้อะไรอย่างเงี้ย ปวดเข่าไหม จริงๆแล้วเราไม่ได้แก้แค่ที่เข่านะ เราต้องมองมองขึ้นไปถึงตรงบริเวณสะโพกก้นด้วย อันนั้นเป็นเรื่องที่สำคัญมากค่ะ เดี๋ยวนี้เครื่องมือที่มาช่วยในการรักษามันก็มีเยอะขึ้น ช็อคเวฟก็ช่วยได้เยอะมาก พอดีเครื่องมือดีๆเนี่ยมันก็ทำให้การรักษาเราเนี่ยมันได้ผลเร็วขึ้น มาไม่กี่ครั้งมันก็รู้ผลแล้วนะคะ อย่างเคสที่ว่าเนี่ยก็ดีขึ้นตั้งแต่ครั้งแรก ก็มาทำได้สามครั้ง สามครั้งก็ off ได้ละ ไปให้ให้การบ้านไปเอ็กซ์ไซส์เองนะคะ ซึ่งก่อนที่จะออกจากเราไปเราต้องเช็คดูว่า เขาสามารถทำอะไร เขาสามารถทำอะไรกิจกรรมเนี่ยได้ครบทุกอย่างหรือยัง เหลืออะไรบ้างนะคะ อย่างเช่นนั่งยองๆได้หรือยัง เดิน step up and down ได้หรือยัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้เนี่ยก็น่าจะขอขอจบการไลฟ์ไว้ก่อนนะคะ ถ้ามีอะไรก็แชทถามอยู่ในอยู่ใน ไอ ดี ของของคุณหมอยวนได้นะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ